ไอ้เหี้ยตีหนึ่ง
ไม่
ตีหนึ่งควย
เรื่องของมัน
เรื่องของมันเหี้ยอะไรปืน อือ เออ เออเอามันโน่โน่เอามันเออเอาให้มันตาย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  เอาให้มันเฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ด้านนอกเออสวย
ตาย โอ้โหคิวลีดเดอร์ กูนี่แหละ
โอ้ ไอ้เหี้ยเกาะ
โว้
มึงเอาเกาะมาจากไหนอะ
ก็มันเอากอดทองใส่ กูยิงมัน
เออ ดีว่ะ มีตี้หนึ่งไอ้เหี้ยกูลืมไปไอ้สัตว์
มีสามตี
กดผิดตัว
เอ้ยโคเลโคเลเมตู
กลัวอะไรกูกาก
เฮ้ย อ๋อนี่ไง เจออะไรเฮีย
ไอ้เหี้ยมันมีอันนั้นด้วย
มันมีปีกเหรอ
เออ มีฟาร่า
มีปีกแต่มันบินไม่ได้
มันมีฟาร่าคือเหี้ยอะไร
มันมีปีกแต่มันบินไม่ได้
คืออะไรวะมีปีกกัน
เชี่ยนกกระจอกเทศวิ่งเร็ว
อืมเป็น
วิ่งเร็ว
โอ้ยไม่อะ
ไอ้เหี้ย
สามคนไอ้ ตีหนึ่ง
มันตั้ง รถไฟฟ้า
โอ้กูไปไงวะเนี่ย พังได้ไหมวะ
ได้
ก็แตกหนึ่ง
45 seconds, rings close. Careful.
ก็แตกหนึ่งแล้ว กูมีระเบิด ผมมีระเบิด
ความมัน
มีเกาะไหมวะ
ข้างหลังกู
ดาว
ช่วยละ
ก่อแตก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  สวย โอ้ยเพื่อนกูไม่มีเกาะละ
ดาว
กูไม่มีเกาะกูไม่มีเกาะโบกไม่งเลย
ขึ้นละ
โอ้ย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 เอามันดิเอามันดิเอามันดิสวย
เชี่ย ปวดเชี่ยเทพเจ้าไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ย
ทำไมของดีจังวะเฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยไอ้สัตว์ตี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  กูขอเกาะก่อน ขอเกาะก่อนขอเกาะก่อนไอ้ ขอเกาะก่อน
มันมีปีกแต่มันบินไม่ได้ ยังมีเกาะใหญ่อยู่
เพื่อนรีบไกลว่ะ
เชี่ย ออกไปดิเหี้ยเจอกู สัตว์
Signaling my drone back. The all-seeing eye.
เหี้ยออกไปดิเหี้ย เจอกู นี่
ไอ้เพื่อนเพื่อนรีบไกล
I'm good to go.
เพื่อนรีบไกล
Reboot.
กูรีบูทแล้วไอ้เหี้ยนั่นโดน
เป็นเฮียโบ๊ทรีบไกล
Give me
ออกมาด
ไปไหนแล้ววะ
ิสัตว์แฮ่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 
เฮ้ย มันมีไอ้โน่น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 ลงบ้านก่อนโน่
โอ๊ย
โน่ลงบ้านก่อนโน่โน่ลงบ้านก่อนเพื่อน
เหี้ยห้องตาย คนอะไรเมโตเหี้ยฆ่ากูไม่ได
ตายตายตายตัวห้นึ่งตายตัวหนึ่ง
ฆ่ากูไม่ได้
ฮ่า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 
มีปีกฆ่ากูไม่ได้
เพื่อนไอ้เหี้ย
เหี้ย ฆ่ากูไม่ได้ คนอะไรคนอะไรมีปีกฆ่ากูไม่ได้
ทุบประตู ฮ่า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  เอามันเอามันเกาะมันจะแตกแล้วเกาะมันจะแตกแล้ว
ฆ่ามันดิ เออเหี้ย เออมันด
กลัวอะไรกูปากอ๋อ
ี
ต่อยมันต่อยมันเออ
Full squad deleted.
มีปีกแต่กูฆ่าไม่ได้ กูไม่มีกระสุนไอ้เหี้ย
Reloading.
กระสุนหมดแบบหมดเลยอะ
เหี้ย โคตรเยอะไอ้สัส
Shotgun ammo here.
กลัวมาหมด
ไอ้สัตว์ไม่มี
กลัวมาหมดเลย
โอ้ เอามาแบ่งบ้างด
ไหีน กูมีแต่ light กับ shotgun อ่ะ
เอาไรเอาไร
Energy ammo here.
ขอไลท์นิดนึง หวานเจี๊ยบ
มีปีกแต่มันบินไม่ได้
อ่า
Getting my eyes in the sky.
อ่าร้อน
One squad in the area.
เฮ้ย squad หนึ่ง
We have the drop.
เฮ้ย
squad อยู่ไหนเฮีย
อย่างไร สัตว์ออกโคตรไกลคุย
The next ring is far. Keep an eye on the clock.
อยู่ไหนอะ
เพื่อนสแกนดิ
อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
They're sending down. Backing out of my drone. I'm good to go.
เอาเปล่า เอาละไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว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 
เออ
Switching to drone view.
เอาละมีปีกแต่มันบินไม่ได
Sending
้
command.
มีปีกแต่มันบินโดนไอ้เหี้ยเกาะม่วงสองคน
เฮ้ย กูคนหนึ่ง
Enemy spotted over there.
คนอะไรคนอะไรไอ้เหี้ยกูไม่มีกระสุน
มวยมีคน โอ้ เออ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 
กูทำอะไรไม่ได
มีไส้ขวาตัวนึง้ ไอ้เหี้ยฮ่าฮ่าฮ่า You can't kill me
ทำอะไรไม่ได้กูขว้างระเบิด ไม่โดนอะไรเลย
เหี้ยเลย
โนหลอดแบกเลยสัส
ออกมา
Getting my eyes in the sky.
บ้านนี้วะ
แถวนี้มีไหมแถวนี้
บ้านนี้ไม่มี มีข้างล่างลง
พวกเราไปบ้านนี้ก่อน ไปบ้านไปบ้าน ลงไปด้านล่าง
I'm good to go.
ไป ไป
มีปีกแต่มันบินไม่ได้ระวังแก๊ส ระวังแก๊สข้างใน
ไอ้สัตว์
My drone has been destroyed.
ไม่มีแก๊ส
คอแตก มันถอย
โอ้โอ้กูก็ถอยแล้วกูถอยแล้ว
ไอ้สัตว์เอาแม่งเลยเหี้ย วู้ฮู้ You can't kill me
เพื่อนมีดีแค่สแกนไอ้เหี้ย
เพื่อนไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์เอาดิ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 
Seconds to get
เอาดิ
เนี่ย ไอ้เหี้ย
มันวิ่งแล้ว เออนั่นแหละ
ไหนอะ
วิ่งอยู่นี่วิ่งอยู่นี่
ก็แตก ใครกูไม่รู้ว่ากูลงไปแล้วไอ้เหี้ย เออกูฉลาดกูลงไปแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยสามไอ้สัตว์
บินบิน
เลือดมา ออกลูกเป็นไข่ก่อแตกก่อจะตายตัวนึง ฟาร่าจะตายฟาร่าจะตาย
โอ้ยเชี่ยเหลือนิดเดียว เออดาวแล้ว
ไอ้เหี้ยมันจะวิ่ง
หลังหิน โอ้ ตรงนี้ด้วย ไอ้เชี่ยของตาย
เหี้ยแม่งเดนจนกระสุนจะหมดอะ
โคตรกูโคตร comeback ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
กูโคตร comeback กูยิงไม่โดน
มันไปช่วยเพื่อนมัน เอามันดิเอามันดิเอามันดิ
ไอ้เหี้ยกูโคตร comeback กูยิงไม่โดน มันมีปีกแต่มันบินไม่ได้
โน่โน่โน่เอาโน่เอา กระสุนเพิ่มหน่อยดิ
ก็แตกเอ้ยเหี้ยกูโดน
ไอ้โน่ไอ้โน่ สวยเอาซ้าย
ไอ้เหี้ย
กูซ้ายเอง ไหนวะนี่นี่อยู่หน้ากูนี่
ระวังก่อน กูชาร์จเกาะก่อนไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มันวิ่งกลับไป วิ่งกลับไปกูวิ่งกลับไปด้วยดีกูยิงมันไอ้เหี้ยแตก
โอ้ย เออ หมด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  หมดเว้ยเกาะเว้ยเอาเกาะเกาะเกาะ
เออ ไม่มีฮีชิวเลยเหรอห้องตาย เหี้ยอะไรเดีย
โอ้ยเหี้ย
มันไม่มี เหี้ยอะไรเลย ทีมเหี้ยอะไรเดีย
ใหญ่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 
เออไม่ต้องการเฮีย
โอ้ยเหี้ยเกาะตัด มีเกาะแต่ไม่มีกระสุน ต้องการกระสุนบิ๊กทรี อืม
มีปีกแต่มันบินไม่ได้โอ้
ต้องเชื่อว่าตานี้แชมป์
ไว้ กูไม่มีปีก
เหี้ยอะไร
กูมีปีกแต่กูบินไม่ได้
Arrows here. They're quick and quiet.
The Creaking Quiet
เข้าวงมันเดียววะ
ไอ้เชี่ยมัน
ใช่ น้ำพุนี่มันเด้งป่าวะ
เด้ง
ยาฮู
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโบทหลอน
โอ้ย
เอา
เหี้ยกูมีปีกแต่กูบินไม่ได้
เงียบ เปลี่ยนปืน เฮ
อุ้ยเหี้ย้เหี้ยเหี้ย
ย เพื่อนมึงไม่สแกนวะไอ้เหี้ยเอ้ย
อืม
โอ้เกาะแดงไอ้เหี้ย
เหี้ย
EMP hit me. Hold on. Shields recharging.
ดาว
ไหนวะไหนอีก
นู่นนู่นนู่น
ไอ้เชี่ย
พร้อมเกาะอยู่
Destroyed my drone.
มันถอยมันถอย
อ๋อมันจะแตก
เกาะแดงแล้ว เกาะแดงแต่หนึ่ง
ไอ้เหี้ย ลองระเบิดไม่โดน
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เกาะมันแตกไอ้เหี้ยมันบิน
ตัวนี้ก็แตกตัวนี้ก็แตกก็แตกคู่ก็แตกคู่
เฮ้ย มันบินเหรอไอ้สัตว์กูก็บินด้วยนี่เอาไงไอ้สัตว์ โอ้ยไม่เฉย
ไอโน่ไอโน่ ไอโน่กลับมาไอ้เหี้ย
ตายตายไป มันจะตายแล้ว
ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอสัตว์เข้าวงก่อน
โอ้โห
เข้าวงก่อนเร็ว ค่อยยิงมันต่อได้
มันมีปีกแต่มันบินไม่ได้
แต่ว่ามันอยู่ไหนวะมีฮิชิวเหรอ
Recharging my shield.
ไม่รู้
ไปไหนไม่รู้แล้ว
ไม่มี เอามันตายอ่ะ
That's one step.
โดน
ปล่อยมัน
เดอะลิงมันโดนเดอะลิงบด
หลอดรถเดินลิง
โอ้ยมันโดนเดอะลิง อุ้ยลาวา ก้อนลาวา
เป็นที่
ไอ้เหี้ยกูมี4 นัดอะพ่อมึงอะไม่เอา
สุดไรก็สุดไร
คือมีกระสุนไหล
ไร เอาไปเอา
ไอ้กู
เอาไปเอาไปอีกโน่โน่โน่ไปอีก
โอ้ย ห้องอ่ะมึงรีบกายโคยปล่อยมันสู้กันห้อง
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงรีบกาย
ไอ้เหี้ยเพื่อน
อย่าเป็นรีบกายไอ้เหี้ยอย่าเป็นรีบกายสัตว์โคย
ไอ้สัตว์ <chuckles>
กลับมาก่อนไอ้เหี้ย กูไม่มีกระสุน
About done.
อุ้ย อ๋อเหี้ยดีคอย
สัตว์ มาดู
45 seconds left.
ก่อแตกหนึ่ง
Enemy here.
โอ้เกาะทอง
เฮ้ยยิงมันอยู่
เอาไปดู
มันมีหลบตรง
Agent right here.
ซอกหรือซอกหิน
ก็มันแตกไปแล้ว
กูไม่มีระเบิดอ่ะ
กูไม่มี
กูโดนเฮ้ยโอ้โหเชี่ยพ่อตาย
Sky. I'm back. Logged off my drone.
โอ้พ่อตายเอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
Hold on.
มันมีตรงนี้อีกนะมีตรงนี้อีก มีด้านซ้ายอีก
สแกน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 
มีด้านซ้ายอีกตัว
โนเมาสุดนี่โน
Patching into my eye in the sky. 잘 보고 다녀.
ลองให้ชิวมาแล้ว
เฮ้ยเชี่ย ยิงช่วยเพื่อน
ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่
ยิงมันดาว มันดาวมันดาวหมดแล้วกูจะตายเฮียกูโดนวงบีบ
มีฮิชิวกูมีฮิชิว เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปเร็วไปเร็ว ไปทางไหนอะ
นี่ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
เฮียคนอะไรไม่รู้เลยเฮีย ไปแล้วกูตกลาวา
เอาเกาะอุ้ย แถวนี้มีไอ้เหี้ย
ยิง โอ้ย
ตัวเดียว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  โน่น ชุบกูได้เพื่อนชุบกูได้ชุบกูได้
เออ โว้ย
เข้าวงก่อน ถ้ามัน
โอ้
เหี้ยมุมมันดีกว่า
หัวลายเลย ไอ้เชี่ยเลยดาวพ่อเราคนละเจียจี ไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะ
ชนะอยู่เลยไอ้เหี้ยมุมเรามัวโบกนานไปเลย
จะชนะแล้วมันเหลือนิดเดียวอะ
โว้ย
ดูกูดิดูกู
โอ้ยเหี้ย
โคตรหัวคุยเลยสัส เพื่อนเฮียอะไรเนี่ยสัสขี้หีขี้ตีนไม่ไป
ไอ้เหี้ยสแกนแบบไม่สแกนเลยไอ้เหี้ย